สวัสดีครับ ก็มารีวิวกันอีกตัวหนึ่งเลย ต่อเนื่องกันเลย อ่า ตัวนี้เป็นกีตาร์ราคาประหยัดครับ ยี่ห้อนี้ครับ Mady Mady ครับ ก็ไม่มีชื่อรุ่นอะไรข้างในเลยโบโบเป็นกีตาร์ราคาประหยัด อ่า อยู่ประมาณพันเก้าถึงสองพันสามแล้วแต่ร้านเนาะ ก็สำหรับร้านเต่าแดงรู้สึกจะเป็นพันเก้ามั้ง อันนี้เป็นสติกเกอร์เต่าแดงมา เป็นทรง dreadnought เหมือนกันครับ ไซส์สี่สิบเอ็ด นิ้ว cutaway เว้าด้านล่าง ก็ ไม้หน้าสเปคไม้ผมไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ก็มันไม่มีไม่ได้ศึกษามา ได้มาก็เล่นๆไปเพราะมันไม่ใช่กีตาร์ราคาแพงอะไร อ่า โดยตอนที่ผมได้มาใหม่ๆเนี่ยเป็นมือสองเนาะ มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือ bridge มันอ้า bridge มันอ้า แล้วก็ไอตัวตัวหมุดเนี่ย มันแคบกว่าปกติครับ พอมันแคบกว่าปกติ สายหนึ่งกับสายหกอ่ะ มันบีบเข้ามาอย่างเงี้ย มันเลยทำให้มีช่องช่องพื้นที่ว่างตรงเนี้ย ข้างบนสายเนี่ย เยอะ ผมก็เลยเปลี่ยน bridge ด้วย พอ bridge อ้าปุ๊บผมเปลี่ยน bridge เลย นี่ก็แน่นตึบละ ก็ทำให้ระยะห่างของข้างบนของสายเนี่ย ก็พอดีเท่ากับกีตาร์มาตรฐานทั่วไป อ่า ตัวนี้กีตาร์ตัวนี้มีอ่าข้อติหลายอย่างเนาะ ก็อันดับแรกเลยก็คือ fret คม ไม่คือว่าเก็บงาน fret มาไม่ดีไม่เนียนเท่าไหร่ แล้วก็การเหลาคอก็ยังมีแบบเป็นคลื่นๆอยู่ข้างหลังเนี่ย เป็นคลื่นๆ งานสีงานอะไรก็ยังไม่ค่อยเนียบเนาะก็ยังว่าแหละมันกีตาร์มันราคาไม่ได้ราคาไม่ถึง สองพัน ครับ มันก็โอเคแหละ fret ก็มาเป็นไซส์เล็กนะปกติ ที่มันโดดเด่นเลยกีตาร์ตัวนี้มันคือเป็นดำด้านเนาะแล้วเป็น binding สีแดง มันดูสวย ลูกบิดก็จะเป็นแบบ ทั่วไปครับ จูนลื่นบ้างไม่ลื่นบ้างก็แล้ว ก็ไม่เป็นไร ก็อาศัยจูนบ่อยๆเอา ตัวนี้เท่าที่จะบอกสเปคได้อย่างเดียวก็คือ saddle ครับ saddle ที่ผมเปลี่ยนมานี่เป็นกระดูกจะเปลี่ยน saddle ตัวหลัง แค่นั้นเองที่รู้สเปค ส่วน fingerboard นี่ไม้อะไรก็ไม่รู้ลายเหมือนไม่ใช่ rosewood ลายไม้มันแปลกๆ บอกยากมากเลย แล้วก็เออบอกได้เออบอกสเปคได้อย่างหนึ่งคือสายครับ สายสายตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นของ D'Addario เบอร์สิบคู่ตัวมานี่เป็นสายอะไรก็ไม่รู้ คุณภาพก็ถือว่า ไม่ไม่ค่อย ถือว่า ใช้ได้ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่คือ ถ้าเปลี่ยนก็จะดี อันนี้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นสาย D'Addario เนื่องในโอกาสที่ผมเปลี่ยน bridge เนาะ ติด bridge ใหม่ก็เลยซื้อโอกาสเปลี่ยนสายเลย อันนี้ก็เปลี่ยนมาสัก เกือบสองอาทิตย์แล้ว สายก็เริ่ม ดำแล้ว แต่สายล่างๆก็ยังไม่ขึ้นสนิม ก็ยังว่ามันไม่ใช่สายเคลือบกันสนิมเนาะ สังเกตได้งานเสร็จนี่ก็คือโอ้โห รูดเร็วๆนี่คือมีมีเข้าเลือดเข้าเนื้อกันเลยทีเดียว ถ้าซื้อตะไบมาเก็บหน่อยก็จะแจ๋วแล้วครับ ก็ถือมันก็ มันก็ดีแหละ มัน สามารถไขคอได้เหล็กไขคอแล้วก็ สามารถตั้งคอให้ตรงได้ ซ่อมบิดแล้วบิดก็แน่นก็ ถือว่าดี แล้วก็ไอ้ตรง หลังบิดตรงนี้เนาะมันไม่โก่งยังไม่นูนเท่ายังไม่โก่งยังไม่นูนก็ถือว่าใช้ได้เลย ก็ถือว่าเป็นกีตาร์ที่สวยตัวหนึ่ง สำหรับราคานี้เนาะ โอเคลองมาฟังเสียงดูครับ ผมจะตีคอร์ดเอาเป็นคอร์ดชุดง่ายๆ ฟังเลยครับ ก็ถือว่าประมาณนี้แหละ เสียงออกเป็นแนวใสๆ แต่ว่าเบสไม่ลึกเท่าไหร่เบสเบสแบบลอยๆ พื้นๆทั่วไป รู้มันเสียงอมๆใน body ยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก แต่เสียงสายล่างๆนี่ถือว่าเสียงออกพุ่งดีเหมือนกัน เสียงใสๆ เสียงสายล่างนี่เปิดออกไปดีเหมือนกัน เปิดแบบออกแนวเสียงใสๆ แต่ว่าเสียงเบสนี่คือว่าทำถือว่ายังไม่ ไม่ดีเท่าที่ควรเนาะ ยังอมๆใน body ยังอื้อๆเสียง เสียงเหมือนคนตื่นนอนนะครับ สำหรับเสียงสายเบส แต่ก็ นั่นแหละเอาไว้ฝึกซ้อมเล่นทั่วไปก็ โอเคครับ ตัวนี้ก็ตั้งตั้ง action ได้ต่ำมากแล้วก็ ไม่มีการ buzzing ใดๆ ใช่ไหมสังเกตสายสายหกมันจะ สายบนๆมันจะตืดๆๆหน่อย เรามาฟังเสียงโซโล่ดูครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นสายเบอร์สิบสองผมว่าน่าจะให้เบสที่มาเต็มกว่านี้เนาะ อันนี้สายเบอร์สิบมันก็เบสบางๆอยู่แล้วนะแต่มันดีตรงที่มัน ดันสายได้ง่ายหน่อย เรามาฟัง fingerstyle ดูครับ ที่เล่นบอดๆแป๊กๆไปนี่ไม่ใช่เพราะกีตาร์นะเป็นเพราะคนเล่น <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับกีตาร์ ราคาประหยัดกับ Mady ตัวนี้ ถือว่าก็เป็นกีตาร์เอาไว้ เล่นขำๆตัวหนึ่งเนาะไม่ต้องซีเรียสอะไรกับมันมาก ก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Mady สีโหดตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยครับมีกีตาร์อะไรใหม่ๆมาก็จะมารีวิวกัน อ่า ไม่แน่อาจจะมีคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มขึ้นมาครับอาจจะเกี่ยวอุปกรณ์ดนตรีอาจจะอาจจะเกี่ยวกับ เรื่องทั่วไปครับ เดี๋ยวจะลองเสริมเติมแต่งเข้ามาดู เพื่อให้ channel มีสีสันมากขึ้น ก็ฝากไว้ด้วยครับ